สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีมีเมนูแก้หวัดแก้ไข้แก้เจ็บคอแก้แห้งมาฝากนะคะ ก้อยมะนาวนั่นเองก้อยบักนาวนั่นเองนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะ มีมะนาวนะคะ ใครทานน้อยทานมากก็กะเอานะคะเนี่ย อูมามิค่ะผงชูรส น้ำตาลทราย พริกป่นค่ะข้าวคั่ว รสดีค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะมาหั่นมะนาวก่อนนะคะ ปาดครึ่งนี้เลย ก็จะได้เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำจนมะนาวเราหมดนะคะ แล้วมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อมาเราก็จะมาก้อยกันเลยนะคะ น้ำปลาลงไป2 ช้อนพอ น้ำตาลค่ะ คนน้ำตาลละลายนะคะ อูมามิค่ะนิดนึง รสดีค่ะ พริกป่นค่ะ สุดท้ายข้าวคั่วค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันดีอย่างนี้นะคะ สุดท้ายจริงๆก็มะนาวค่ะ ทีนี้ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เป็นอันเสร็จนะคะก้อยมะนาวของเราแซ่บๆค่ะทีนี้เราไปชิมกันเลยค่ะ
น้ำลายแตก พี่น้องแมว นี่เด้อ นี่ โอ้สม รู้ใช่ไหมครับว่าผมจะไปกินกับอะไร <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่นะครับกับเมนูหน้าบายเย้